นะ
เธอจะทำอะไรมันอะ
ตัดโซ่ให้มัน <laughs> ล็อกกุญแจ
แล้วแล้วทำไม
หากุญแจไม่เจอ
ล็อกกุญแจแล้วทำกุญแจมันหาย
เออหาไม่เจอ ตัด
เออ
ตัดโซ่เลยอยู่เฉยๆนะชาบูนะ
ดีนะมันไม่ดิ้นน่ะ
ดิ้นอยู่เหมือนกัน
จะบูตัดโซ่ก่อนลูก
อยู่เฉยๆลูกเฉยๆเดี๋ยวจะเอาหินเจียตัด
ไม่ได้เดี๋ยวพลาด
มันตัดได้แค่นี้มันไม่ขาด
ก็ตัดกุญแจสิ
อะไรมันก็ตัดตัดโซ่
ต้องเอาพอตัดแล้วก็ต้องเอาครีมล็อก
ต้องหักเออต้องต้องใช้ครีมสองอัน
ไป
หาครีมอีกอัน เฉยเฉยชาบูเฉยเฉย
ได้เหรอ ต้องสองอันหรือเปล่าต้องครีมโอ้ย
อันเดียวได้แล้ว ขาดแล้วนี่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 
เกือบแล้ว
เป็นยังไง
เกือบโดนล็อกแล้ว
ไหนดูอีกอันดิ
ออกยัง
มันออกได้ข้างนึงอีกข้างนึงอีกข้างนึงอยู่นี่ อ่าขาดแล้ว
โอ
<laughs> นี่ไง
้